กระดิ่งมาค่ะ อืม
และนี่คือช่วงปากท้องต้องรู้ร่วมด้วยช่วยขายครับ วันนี้มีสองร้านมาช่วยขายเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณชัญญาจะแนะนำร้านนี้ครับ เป็นร้านขนมโฮมเมดที่หวานน้อย อร่อยและดีต่อสุขภาพชื่อว่า ตาต้าหาทำครับแต่ว่า
ต่อกันเลยจ้าด้วยเมนูขนมสายหวานนะคะ เป็นขนมหวานโฮมเมดนะคะ แล้วก็สั่งได้ Delivery ได้ส่งได้ด้วย คัดสรรวัตถุดิบอย่างดีส่วนไอเดียน่าสนใจจะเป็นยังไงนั้นไปฟังเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
บ้านเบเกอรี่บายตาต้านะคะ วันนี้จะมาฝากร้านกับรายการปากท้องต้องรู้ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบพวกขนมหวานนะคะ วันนี้ทางร้านจะมาแนะนำขนมที่แสนอร่อยนะคะ ซึ่งใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพดีนะคะ ไม่มีผลเสียต่อสุขภาพ ไม่ใช้วัตถุกันเสียแล้วก็ไม่มีแต่งสีค่ะ ขนมที่ว่านี้นะคะ ซึ่งได้แก่ขนมบราวนี่นะคะ เค้กไข่ไต้หวัน เค้กส้มหน้านิ่ม แล้วก็ขนมชั้นค่ะ
นี่น่ากินทุกสิ่งอย่างนะ คุณสลิตาภูมิอมรเจ้าของร้านเธอเล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อก่อนนะเธอทำงานประจำตัดสินใจออกจากงานมาช่วยที่บ้านขายอาหารเพราะลูกค้าเยอะแล้วก็ขายดีมากเลย ทีนี้พอเจอโควิดทำไงดีล่ะ ก็เลยหารายได้เสริมนะคะด้วยการทำขนม เธอยึดหลักคุณภาพเกินราคาทำขายเหมือนทำกินเองค่ะคัดสรรคุณภาพดีๆแบบนี้คือใครๆได้ชิมก็ติดใจนะคะ เริ่มต้นจากเมนูนี้เลยบราวนี่ค่ะ ใช้ส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพ ผงโกโก้แท้เข้มข้นอย่างดีเลยนะ แล้วก็ใส่เข้าไปช็อกโกแลตชิพแท้เข้มๆอัลมอนด์ก็คัดเกรดดีๆ ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ไม่ใส่สี หวานกำลังดีนะคะ ใครที่ไม่ชอบทานหวานมากนี่ตอบโจทย์เลย ราคาเริ่มต้นเนี่ยชิ้นละ สิบ บาทเองหรือเนี่ยถ้าจะสั่งแบบ สอง ปอนด์ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เป็นเค้กส้มนะคะ แล้วก็ยังมีเค้กไข่ไต้หวันค่ะ อันนี้คือเค้กส้มหน้านิ่ม เริ่มต้นเนี่ยถ้วยละ สิบ บาทก็ฟินกันได้ละ คุณผู้ชมสนใจไปสั่งเธอกันได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า สอง ห้า หรือไปดูได้เลยใน Facebook ปรายาที่รัก และโปรพิเศษสำหรับแฟนๆรายการปากท้องต้องรู้ที่ดูอยู่ตอนนี้ บราวนี่ชิ้นเล็ก ห้า ชิ้น ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ค่ะนี่นะคะ
ครับผมและ คุณผู้ชมอุดหนุนกันได้นะครับ